ถ้าจะบอกว่ามีคนปั่นกระแสเรื่องระบบประกันสุขภาพ หรือว่าระบบสาธารณสุขของไทยจะล่มอีก 3 ปีข้างหน้านั้นก็คงจะไม่ผิดนักนะครับ เพราะว่าพอเปิดกระแสเรื่องนี้ออกมา เปิดประเด็นเรื่องนี้ออกมาก็ก่อให้เกิดความวุ่นวายโกลาหลในสังคมไทย หรือว่าในวงการสาธารณสุขอยู่พอสมควรครับ ใครที่พูดเรื่องว่าระบบสาธารณสุขของไทยจะล่มสลายอีก 3 ปีข้างหน้านั้นตามภาพที่ผมแนบให้ดูนะครับ เมื่อเกิดประเด็นเรื่องนี้ขึ้นมา เมื่อมีคนปล่อยกระแสเรื่องนี้ออกมา ก็ยังดีที่มีผู้รับผิดชอบโดยตรง หรือว่าผู้บริหารโดยตรงออกมาพูดเรื่องนี้ว่า หยุดกังวล ยืนยันด้วยข้อมูล บัตรทอง 30 บาทไม่ล่มสลายแน่นอน ผู้ที่พูดก็คือนายแพทย์อรรถพร ลิ้มปัญญาเลิศนี่แหละครับ เป็นรองเลขาธิการ สปสช. ในฐานะโฆษก สปสช. พูดง่ายๆก็คือเรื่องนี้หน่วยงานองค์กรที่รับผิดชอบออกมาพูดเอง คนที่พูดก็คือเป็นออกมาพูดในนามโฆษกของ สปสช. สปสช. นั้นก็คือสำนักงานส่งเสริมสุขภาพนั่นแหละครับ ชื่อเต็มๆยาวๆมีอยู่นะครับ ผมขอพูดไว้ประมาณนี้ก่อน ประเด็นเรื่องนี้ที่ก่อให้เกิดความวุ่นวายว่าระบบสาธารณสุขไทยจะล่มสลาย มันก็มีเพื่อนทักเข้ามาหลังไมค์ผมบอกว่า คนที่ปล่อยข่าวอย่างนี้สามารถที่จะฟ้องร้องได้ไหม เพราะก่อให้เกิดความวุ่นวายอะไรต่างๆ ผมว่าเป็นประเด็นที่น่าสนใจครับ เพราะว่าข่าวในลักษณะนี้มันก่อให้เกิดความวุ่นวายอยู่พอสมควร แล้วมันก่อให้เกิดสังคมสับสน เหมือนกับว่าปั่นกระแสนะ โดยมีความมุ่งหมายหรือว่าวัตถุประสงค์ทางการเมืองแอบแฝงอยู่ครับ ผมว่าทีมกฎหมายหรือว่านักกฎหมายที่รู้เรื่องนี้ ผมว่าน่าจะนำเรื่องนี้ไปพิจารณาว่าจะดำเนินการกับผู้ที่ปล่อยข่าวเรื่องนี้ ปั่นกระแสเรื่องนี้อย่างไรบ้าง ผมว่าน่าจะเป็นเรื่องที่ได้ข้อยุติ คราวหน้ามันจะไม่มีปัญหา เอาเรื่องนี้ นำเรื่องนี้มาเป็นประเด็นทางการเมืองอีกครับ จะว่าไปแล้วเรื่องบัตรทอง เรื่องบัตร 30 บาทรักษาทุกโรคอะไรก็ตาม มันเป็นสิทธิ์ มันเป็นไรท์ครับ ที่รัฐบาลทุกรัฐบาลจะต้องจัดสรรให้กับประชาชน จะต้องจัดหาให้กับประชาชนทุกคนครับ มันเป็นสิทธิ์ มันเป็นไรท์ มันเป็นสิทธิเสรีภาพของบุคคล มันเป็นสิทธิของทุกๆคนที่เกิดมาบนโลกนี้จะต้องได้รับบริการอย่างนี้ขึ้นมา พูดอย่างหนึ่งก็คือการรักษาฟรีไม่ว่าจะเป็นบัตรทองหรือว่าบัตร 30 บาท มันเป็นสวัสดิการสังคมอย่างหนึ่ง ก่อนหน้านี้มันมีพรรคการเมืองบางพรรคนะครับ ที่ตอนหาเสียงเลือกตั้ง